ด้วงกว่างชน หรือด้วงกว่างซ้งถูกใช้เป็นสัตว์สัญลักษณ์ของสโมสร ฟุตบอล เชียงรายยูไนเต็ด ซึ่งเป็นทีมฟุตบอลประจำจังหวัดเชียงรายและได้รับฉายาว่ากว่างโซ้ง มหาภัย ด้วงกว่างอชน จัดเป็นสัตว์เลี้ยงที่คนไทยยอใช้เล่นเพื่อการต่อสู้ เช่นเดียวกับไก่ชน และปลากัด จนกลายมาเป็นประเพณีถิ่นล้านนา
ลุงเนี่ยอย่างอยู่ลุง
เตรียมอาหารแยกหนอนรอบที่สอง อาหารมันมักได้ตีแล้วแต่มันน้ำมันแห้ง ก็เลยมาผสมน้ำ
ผสมน้ำนี่ใจได้เลยกะก็ว่าต้องรอแหม
ผสมน้ำต้องรอให้มัน เซ็ตตัว
แหมประมาณกี่วัน
ประมาณ3 วัน
อ๋อต้องรอให้มันเซตตัวแหม3 วัน
น้ำมาเซ็ตตัว รออุณหภูมิมันคลายความร้อนกัน
ถ้าผสมน้ำปุ๊บมันก็จะเกิดการ ย่อยสลายทำให้เกิดความร้อนแหมกำแม่นก็
ฉะนั้นรอให้มันหายร้อนมันเย็นกัน
อ่าฮะ
กินได้
อันแม่ตีบอกว่าผสมน้ำใช้ได้เลยนี่มันมีอยู่จริงไหมก็ มันมีเนาะต้องรอก่อนเนาะ
ผสมน้ำเจ๊เลยก็คือขนมน้ำเจ๊เลยนะกะแต่ต้องรอไง รอมันคลายความร้อนออกก่อน
อ๋อ ก็คือผสมน้ำแล้วรอแหม3 วันเราก็ใจได้เลย ไหนพอเหรอนุ่มก็
เอามือโยกพอถ้ามันมีความร้อนกัน
อันนี้คือผสมไหมกะ
เนี่ยผสมไว้3 วันละ
นุ่มมือก็ไหนพอเหรอ
เย็นหนุ่มมือละ
แห้งก็
แห้งอยู่
แห้งไปก็
นี่อันนี้ กำลังปั่น ตะวา ยกไปมีความร้อนอยู่ครับดู
อ๋อมันจะห้อนมือเลยแต่
อุ่นๆมืออยู่รอมันแน่มันเซ็ตตัวครับ
อืม น้าป้อมจะฮู้ได้จะได้ว่าเฮาถึงเวลาเปลี่ยนอาหารหรือยังอยะ
อ่ะอันนี้ผสมกันยานะครับ2 กันยานะครับ ว่า
แม่น
ผสม2 กันยานะครับ
อือฮึ
ผมเปลี่ยนรอบแรกผมแยก19 ตัว วันที่5 มกรา
มกรากุมภามีนา
ครับประมาณ2 เดือนครับจะแยก2-3 เดือนครับ
2 เดือน
แล้วมกราผม แยกเป็น19 ตัว
5 มกรา วันนี้2 เดือนพอดีนี่
แยกเป็น19ตัวนะครับ มันกินมันจะยุบลงไปจากอาหารเต็ม
อ๋อ เธอใส่อาหารจนเต็มนี่เลยแม่เนาะ
ใช่
แล้วมันก็ยุบลงไปแล้วก็มันก็เหลืออาหารอยู่เหรอ
มันเหลืออยู่ครับ แต่มันสมควรที่แยกละเพราะอายุมันได้ละ
แล้วอาหารพวกนี้จะใจต่อได้ก่อ
อันนี้ นี่ครอบเดียวกันครับ นี่ผสมกันไปเลย
โหมันไม่ได้ดมกลิ่นไว้กัน19ตัวตึงกู้เลยมันก็
99
19บวก19ได้กี่ตัว
2 9 18 38
อ่ะพอล็อกมันจะถึง38ก็
6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 19 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4
ล้างก้อยๆแล้ว ปะอยู่ปุ่นอะ
14
อยู่ปุ่นน่ะ
เดี๋ยวก่อนเนี่ย 3 6 7
นี่แหนมสองตัว เอาละเอาละ หายสองตัว
19 19
ฮัลโหลฮัลโหล ก้อย
ได้19ครบ
โอเค19ครบ
ลุก ไม่
มาเอามาให้ดูเหรอปู้เป็นไหน
ตัวนี้ไม่ชัดเจน
ก่อยๆจกไง
ไม่ นะครับปูครับ เอาลายเพกอะ เดี๋ยวไปหัน นะครับปูครับ
เดี๋ยว
แทนแทนแทนเพศผู้นะครับดูสามเหลี่ยมครับเห็นไหม ตรงเนี้ย สามเหลี่ยมแล้วมีจุดตรงกลาง
อ๋อตรงนี้ทุกคนเดี๋ยว ถ้ามินจะจี้เขาพอนั่นน่ะหันอยู่สามเหลี่ยมแล้วมีจุดสีขาวๆตรงกลางที่มือนิ้วโป้นี่นะ
ใช่
โอเคโอเคโอ้
ตัวครับตัวแม่มีครับ
อ๋อตัวแม่แบบมีจุดจุดเจ็ดเจ็ดอย่างสักอย่างมีสักอย่างอ๋อ
ครับ มีสักอย่างเลยครับ นี่ครับผู้ตัวนี้หันไปใครชัด
เดี๋ยว มันมีแค่จุด
สามเหลี่ยมและจุดตรงกลาง
เออ ปู
เดี๋ยวปูครับดูสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมแล้วก็มี
จุดตรงกลาง
จุดอยู่ตรงกลางสามเหลี่ยมตัวปู้
ครับ
ไอพอตัวแม่เหรอ อันนี้ตัวอย่าง
แม่ครับ ไม่มีอะไรเลยครับ
ตัวแม่นี่บะมีอย่างสักอย่าง
โล่งๆ
โล่งๆ คือเมเดียวนี่ตัวแม่เยอะมาก
ปู
เดี๋ยวก่อนเนอะซูมเข้าไปดูก่อน นี่มันจะมีจุดขาวๆอยู่ตรงกลางสามเหลี่ยมมือนิ้วโป้นะป้อมนี่นะ มันจะมีสามเหลี่ยมแล้วมีจุดแม่นหันชัดมาก เดี๋ยวก่อนเนอะ10 19 9 2 3 16 36ตัวนี่ตัวแม่นักขนาด แล้วตัวแม่นักอีจะไหวหมดก่อ
แม่ไว้แค่8ตัวนะครับ
แล้วตีเหลือเหรอ
ปล่อยครับ
อ๋อตัวแม่ไว้แค่8ตัวแล้วตัวปู้นี่คือเอาไว้หมดเนาะ ไว้หมดก่อ
ปูไว้หมดครับเอาไว้ขายครับ ตัวปูไว้ขายครับ
อ๋อพอตัวแม่เนี่ย ทำไมนักบอล อีถ้าเราบอกเอาไว้นักกันให้กะอัน
ยกครับดอกปูมี 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16
อ๋อไอ้สาม ได้16ตัว กึ่งห่อตัวแม่นักขนาด
ครับ
คืออาหารที่เขาได้ตะกี้เนี่ยเขาก็เอามาหล่อนนี่มันก็เธอ
มากินเสี่ยงครับ
หล่อนเสร็จแล้วมันจะได้ปุ๋ยสูตร17 17มันก็นี่ ปิดแล้ว17 17นี่นะจะไปใส่สวนยาง แล้วที่เหลือมันจะเป็นอาหารดี นี่อาหารดีกินจะตกอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ตกใส่กระสอบเห็นน้อยเดียวเธอย่ำมาพอนะ มัน
ครับ
ตกเหี้ยเพ่นักเดี๋ยวตกใส่กระสอบกันอะ
ผมมาซีเรียสครับ ผมมาซีเรียสครับเอาแค่นี้พอแล้ว
อุกน้อยเนอะ
นะครับ
แล้วเอาอันใหม่ศูนย์ใจก่ออันใหม่ที่เขา ทำ ว่าอันนี้มันบ่ แห้งไปกะ
นี่มาแห้งครับจับ
จับพอดีกะ
ครับด้วงกวางกินเจด้วงกวางไข่
อ๋อ